ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 19 นาฬิกาวันที่ 27 เมษายนร้อยตำรวจเอกกวีวุฒิบุญเรืองรองสว.สอบสวนสภ.เมืองระยองได้รับแจ้งเกิดเหตุคนร้ายเป็นผู้ชายบุกเดี่ยวเข้าไปชิงสร้อยคอทองคำรวม 10 เส้นน้ำหนักประมาณ 50 บาทเหตุเกิดที่ร้านตำหนักทอง 5 ชั้น 1 ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดระยองแต่ถูกพลเมืองดีช่วยกันจับตัวไว้ได้ทันขณะกำลังหลบหนีลงไปทางบันไดเลื่อนจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางไปที่เกิดเหตุทันที ต่อมาพลตำรวจตรีภูมินทร์สิงหสุด ผู้บัญชาการกพจว.ระยองพันตำรวจเอกอาทิตยาแก้วผู้กำกับสภ.เมืองระยองพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินทางมาที่เกิดเหตุบริเวณโซนร้านขายทองชั้นหนึ่งของห้างพบคนกำลังยืนมุงกันจำนวนมากตรวจสอบพบผู้ชายหลายคนกำลังยืนคุมตัวผู้ก่อเหตุที่นั่งอยู่กับพื้นด้วยสภาพใบหน้าที่เปื้อนเลือดมีรอยแตกและรอยช้ำเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้าควบคุมตัวทันทีพร้อมทั้งให้เจ้าหน้าที่มาปฐมพยาบาลให้เบื้องต้น ตรวจสอบทราบว่าคนร้ายที่ก่อเหตุชื่อนายณัฐพรบุตรน้ำเพชรอายุ 26 ปีชาวจังหวัดชุมพรเบื้องต้นให้การว่าทำงานเป็นคนคัดทุเรียนก่อนเกิดเหตุเดินทางมากดเงินที่ตู้ ATM ภายในห้างแต่เงินไม่ออกจึงตัดสินใจบุกเข้าไปที่ร้านขายทองที่อยู่ใกล้กับตู้ ATM แล้วก็ทำทีขอดูสร้อยคอทองคำน้ำหนัก 5 บาทพอพนักงานขายหยิบถาดให้ดู พอคนขายเผลอก็ใช้มือกำสร้อยคอทองคำกระชากสร้อยที่อยู่ในถาดแล้ววิ่งหนีไปทางบันไดเลื่อนแต่วิ่งไปผิดทางเป็นทางขึ้นก่อนจะถูกผู้ชายร่างใหญ่ล็อกคอไว้พยายามดิ้นให้หลุดแต่ก็ไม่หลุดเพราะมีคนมาช่วยจับอีกหลายคนรุมทำร้ายจนบาดเจ็บดังกล่าวจึงยอมในที่สุด จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นคนร้ายกระชากทองจากถาดวิ่งออกจากร้านไปโดยมีเสียงพนักงานร้องให้คนช่วยจับในขณะนั้นผู้ชายที่กำลังยืนซื้อทองในร้านก็ได้วิ่งตามไปแล้วก็สามารถช่วยกันจับตัวไว้ได้ นายวินัยมาสวัสดิ์อายุ 52 ปีพลเมืองดีที่วิ่งตามไปจับตัวคนร้ายไว้ได้เปิดเผยว่ากำลังพาภรรยามาซื้อทองได้เห็นคนร้ายกระชากทองไปต่อหน้าจึงรีบวิ่งตามไปจับตัวคนร้ายยอไว้ได้ขณะวิ่งหนีไปทางบันไดเลื่อนแต่ด้วยความรีบจึงวิ่งไปลงที่ทางขึ้นของบันไดเลื่อนทำให้ช้าลงขณะเดียวกันมีไรเดอร์เข้ามาช่วยกันจับตัวไว้โดยการตีเข่าเพราะคนร้ายพยายามขัดขืนต่อสู้สุดท้ายไม่รอดมีคนมาช่วยกันจับไว้พร้อมสร้อยคอที่กระชากไปคืนทั้งหมด พลตำรวจตรีภูมินทร์สิงหสุดผู้บัญชาการกพ.จังหวัดระยองได้กล่าวว่านับเป็นก่อเหตุที่อุกอาจมากโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายโชคดีที่พลเมืองดีช่วยกันจับตัวไว้ได้ต้องขอขอบคุณพลเมืองดีเตรียมประสานให้ไปรับรางวัลใบประกาศนียบัตรในฐานะพลเมืองดีสำหรับสร้อยคอทองคำที่ถูกคนร้ายกระชากไปได้คืนครบทั้งหมด 10 เส้นน้ำหนักรวม 50 บาทมูลค่ากว่า 2 ล้านบาท จากนั้นเจ้าหน้าที่คุมตัวนายณัฐพรไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สภ.เมืองระยองก่อนดำเนินคดีตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป